ครับสวัสดีครับผมพิเชษฐ์ชัยชนะนะครับเป็น เอ็ม จี นะครับ Master ของ เอ็ม จี สาขาแจ้งวัฒนะนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาแนะนำรถยนต์ เอ็ม จี ห้า นะครับที่เป็นรถที่ขายดีตอนนี้ขายดีมากนะครับจุดหลักๆสามจุดใหญ่ๆก็คือจะเป็นเรื่องของ ขนาดของตัวรถครับที่มีขนาดใหญ่นะครับรวมถึงดีไซน์ที่สวยงามนะครับพร้อมกับภายในที่กว้างขวางครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมพาไปดูตัวรถรอบคันนะครับเดี๋ยวเชิญดูด้านนี้ครับผมตัวนี้นะครับของเราเนี่ยจะมีกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศา ให้เรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็ทัศนวิสัยในการเลื่อนรถขับรถเพื่อป้องกันไม่ให้เรา เหยียบสิ่งกีดขวางหรืออะไรเงี้ยครับทำให้ลูกค้าสะดวกนะครับมั่นใจขึ้นนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสไตล์สปอร์ตนะครับพร้อมกับ มี Daytime Running Light นะฮะ ครับด้านด้านนอกนะครับตัวนี้จะเป็น ล้ออลอยสิบเจ็ดนิ้วนะครับลายใบพัดนะครับให้ความโดดเด่นแล้วก็สวยงามดูสปอร์ตนะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ พร้อมหลังคาซันรูฟซึ่งรถใน ราคากลุ่มเดียวกันเนี่ยจะไม่มีซันรูฟให้นะครับของเราเนี่ยจะให้ซันรูฟด้วยแล้วก็ล้อแม็กขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเรามีตัว Smart Entry ครับก็คือสามารถที่จะกดปุ่มที่ประตูแล้วเปิดได้เลยนะครับไม่ต้องถือกุญแจนะครับให้เกะกะนะครับส่วนด้านหลังนะครับอันนี้ตัวรถเนี่ยจะเป็นดีไซน์ทรงสปอร์ตคูเป้นะครับ ตัวกันชนท้ายเนี่ยจะเป็น ducktail ช่วยในเรื่องของ ลดแรงลมนะครับทำให้การทรงตัวดีนะครับเวลาลูกค้าวิ่งไกลๆนะฮะ ไฟท้ายโดดเด่นครับตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ลายกรงเล็บเสือดาวนะครับหรือว่าที่เรียกว่า Leopard ตัวนี้จะให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเวลาเห็นกลางคืนเนี่ยรู้เลยว่าเป็น เอ็ม จี ห้า แน่นอนนะครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายเรามีกล้องด้านหลังนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์สามจุดแล้วก็ปลายท่อเป็นแบบปลายท่อคู่นะครับอันนี้เป็นสไตล์การแต่งแบบรถสปอร์ตเลยนะครับ ส่วนด้านด้านในนะครับเปิดเข้าไปปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีระบบ ป่ายางฉุกเฉินให้ด้วยนะครับตัวนี้ นะครับ ครับด้านนี้นะครับตัวนี้เป็นจุดที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงของเราเนี่ยเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินได้ทุกชนิดเลยนะครับรองรับตั้งแต่ อี สิบ อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ไปจนถึง อี แปดสิบห้า นะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเข้าไปดูภายในรถนะครับ ว่ากว้างขวางขนาดไหนนะครับ ครับรถคันนี้นะครับเนื่องจากเป็นรถที่มีขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยการนั่งหรือว่าการปรับเบาะอะไรเงี้ยครับซึ่งผมกำลังจะบอกอย่างหนึ่งว่ารุ่นนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านั่งสบาย แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นทรงฐานตัดนะครับทำให้ไม่ติดเข่าเวลาขับนะฮะพร้อมอมี multifunction นะครับ ควบคุมจอ dashboard แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นควบคุม จอ Entertainment ซึ่งข้อดีของรถรุ่นนี้เนี่ยคือมันจะ ดึงเข้าหาคนขับครับผมทำให้คนขับเนี่ยเหมือนควบคุมได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมเกียร์ ซี วี ที แปด speed นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถวิ่งด้วยความเร็วได้แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับผมมีเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮ ออโต้โฮเนี่ยเอาไว้ใช้ในกรณีที่ว่าลูกค้าขึ้นทางชันลงทางชันเนี่ยรถจะได้ไม่ไหลนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น จุดเด่นในรถรุ่นนี้มากๆเลย แล้วก็ด้านบนนะครับจะมีหลังคาซันรูฟนะครับให้ความโปร่งโล่งสบาย ส่วนด้านหลังนะครับเรามีแอร์หลังด้วย ซึ่งคนด้านหลังก็จะเย็นสบายครับผม ครับทีนี้ด้านหลังเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่ามีแอร์ตอนหลังนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับมีแอร์ตอนหลังให้ทำให้คนนั่งหลังสบาย แล้วก็legroom ครับด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมครับเข่าผมก็ไม่ติดเบาะด้วย แล้วก็หลังคาก็ยังกว้างครับผม แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับ แล้วก็เบาะภายในเนี่ยของเรา เป็นสี two-tone นะครับ ให้มีความรู้สึกถึงความสปอร์ตนะครับ แล้วก็ ขับแล้วไม่เบื่อครับผม ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูในจุดอื่นๆอีกนะครับครับ นอกจากรถคันนี้นะครับจะ มีความเป็นสปอร์ตแล้วกุญแจนะครับ รูปลักษณ์ก็ยังสวยงามเป็นกุญแจ Immobilizer ป้องกันการโจรกรรมนะครับ และตัวนี้เนี่ยมาพร้อมฟังก์ชันพิเศษก็คือเป็นกุญแจดิจิตอลนะครับ สามารถที่จะเอากุญแจรถนะครับ match กับ โทรศัพท์มือถือเปลี่ยนมือถือธรรมดาเนี่ยให้เป็นกุญแจรถได้เลยนะครับทำให้ลูกค้าสะดวกสบาย แล้วก็สามารถที่จะส่งกุญแจไปให้เพื่อนหรือว่าญาติที่ต้องการใช้รถได้ อันนี้ถือว่าเป็นความพิเศษในรถรุ่นนี้เลยนะครับ ครับ คันนี้นะครับเนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษนะครับ เกือบจะถึงงานมอเตอร์โชว์แล้วนะครับ เราจะมีโปรเดียวกับงานมอเตอร์โชว์เลย ซึ่งอาจจะพิเศษกว่าในงานมอเตอร์โชว์ด้วยซ้ำนะครับ โปรของเราวันนี้นะครับก็คืออาจจะมีโปรเป็นโปรฟรีดาวน์นะครับ หรือนะครับเป็นชุดแต่งรอบคันก็ได้ หรือว่าลูกค้าสนใจก็คือเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ เอาไว้ขับเล่นในหมู่บ้านก็ได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็มาพบกันที่โชว์รูมได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็อาจจะขอจบคลิปแค่นี้นะครับ แต่ว่าขอฝากติดตาม ช่องทางในการติดต่อของบริษัทนะครับ ก็คือ MG Elite สาขาแจ้งวัฒนะนะครับ มี สาม ช่องทางนะครับ ก็คือเพจนะเพจชื่อ MG Elite กรุงเทพสาขาแจ้งวัฒนะนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับจะเป็น MG Elite แจ้งวัฒนะ Channel ครับผม เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก สี่ แปด นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ